และขอพระบารมีของพระองค์เป็นที่พึ่ง
สิบเก้า พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับซึ่งปีนี้ครบรอบ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปี ทางกองบัญชาการกองทัพไทยได้จัดกิจกรรมเพื่อน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านครับ
เนื่องจากในปีนี้เป็นปีครบรอบการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ท่านครบ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปีนะครับทางกองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ยจึงได้จัดให้มีพิธีบวงสรวงนะครับรวมพิธีสงฆ์นะครับแล้วก็มีการจัดแสดงเทศกาลนะครับเพื่อเป็นการระลึกถึงพระองค์ท่านครับวันอาภากรเนี่ยเรากองทัพเรือเรานะครับถือว่าวันที่พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเกียรติอุดมศักดิ์เนี่ยท่านได้สิ้นพระชนม์ในทุกๆปีของวันนี้กองทัพเรือจะถือว่าเป็นวันอาภากรนะครับในชีวิตผมเนี่ยเป็นทหารเรือมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อนะครับและผมก็ได้ซึมซับของการเป็นทหารเรือมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับสิ่งหนึ่งที่ทหารเรือเราสอนกันเสมอคือเราต้องมีการรักกันเหมือนพี่เหมือนน้องช่วยกันป้องปฐพีนะครับซึ่งเป็นไปตาม บทนิพนธ์บทเพลงขององค์เสด็จเตี่ยของพวกเรานะครับก็ ทหารเรือเราเนี่ยจะถือว่าเวลาทำงานทำงานเป็นทีมนะครับแล้วเราต้องสู้ไปด้วยกันครับ